โอเควันนี้พี่เสือเนี่ยจะแกล้งไอ้ตีนะครับ
พี่ตี
อะไร
รถไฟฟ้าหายไปไหนอะพี่
รถไฟที่อะไรโอ้โห
เชื่อแล้วเท่าไหร่นะคันนั้นอะ
ไม่ได้อะ
สามสี่พันน่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าผมจะทำเป็น story ให้คนดูไง
ผมไม่ได้อยากกินขนาดนั้นเลย
ต้องไปถามย่า
โอ้พี่ไม่ตลกผมผมอยากจะใครเอาไปเนี่ยเล่นอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยแจ้งตำรวจไว้ก่อนดีกว่ามั้ง
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนวันนี้ครับเป็นอยู่ในช่วงเสือชอบแกล้งวันนี้ครับผมได้คนร่วมมือนะครับนั่นก็คือไอ้หลังใช่ไหมหลัง
ใช่จ้ะ
วันนี้เราจะมาแกล้งอะไรนี่ทุกคนเห็นรถนี้ไหมครับเป็นรถไฟฟ้านะครับที่ใช้มือปั้นขึ้นมานะครับเหมือนลูกอม
ไม่ใช่อย่างนั้น
โอเควันนี้พี่เสือเนี่ยจะแกล้งไอ้ตีนะครับถ้าใครไม่รู้ประวัติรถคันนี้ไปดูได้ที่ช่องตี เอ็กซ์ ทู นะพี่เสือจะแกล้งรถคันนี้เอาไปซ่อนเลยเอาไปซ่อนเลยคือเพราะว่าเขาเขาทำทุกวันใช่ไหมใช่ไหมหลัง
ไม่ไม่ทุกวัน
ก็แล้วแต่บางวัน
ใช่
แต่คือเขาทำแล้วเขาก็ต้องถ่ายคลิปอะไรเงี้ยอัปเดตให้ เอฟ ซี เขาดูนะครับว่าพี่เสือก็เลยแบบขอแกล้งนิดนึงแต่คิดว่าเฮ้ยมันจะดราม่าป่าวะ
ไม่หรอกไอ้แกล้งเบาๆเอง
เบาๆเนี่ยนะหมดเงินเยอะนะเนี่ยเอาไปเลยงั้นลุยเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่ตีจะตื่นตอนนี้เขานอนกันอยู่มาเอาออกเลยได้ไหม
เออ เดี๋ยวออกกันนั้นมันร้านอยู่
อันนี้เดี๋ยวต้องดูเช็คสายนะครับเดี๋ยวผมไปดึงมั่วของเขาสายขาด
มันต้องมันต้องยกไปทีเดียวเลยไม่พี่มันออกไม่ได้
ใช่เหรอ
ใช่
รวมแบตอะนะ ยกออกได้นี่
อืม ถ้าพี่ดึงสายพิษขึ้นมาจบชีวิตเลยนะเว้ย
เออพี่เป็นช่าง
ไม่พี่ตายนะเว้ยไฟช็อตเลย
เดี๋ยวดูก่อนอันนี้สายล้ออุ้ยหนักเกินมันเอาไปไม่ได้หรอก
ก็ช่วยกันยกดิเราสองคนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงมันถอดได้เดี๋ยวเดี๋ยวจุดนึงนิดนึง เอาไปซ่อนไหนดีวะ
หลังบ้านไง
หลังบ้านไหน
เนี่ยข้างๆเลยเนี่ย
จริงเหรอ
เขาไม่หาแล้วเขาเป็นคนที่ไม่คิดเยอะ
ไม่ไม่มันเอาไปหมดไม่ได้ต้องเอาไว้ด้วยต้องฉลาดหลังเราต้องทิ้งไว้มัน
เอาไว้ทำไมอะ
เอาไว้ให้อะไรมันไม่ครบไงเออต้องมันหัวร้อนหน่อยต้องมี ต้องเรียนรู้วิธีการแกล้งอย่างพี่อีกเยอะเองอะ แต่ว่าพี่เสือไม่ไม่ได้เป็นช่างไงประเด็นเออพี่เป็นช่างแต่ไปดึงของเขามันจะขาดเนี่ยมันถอดดึงได้เหรอเนี่ยว่าแบบเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ถอดสายไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหม้อแบตออกไปไปเก็บไว้เขาดีๆหรือว่าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับลูกละสิบบาทโอเคไปยกไป
หนักอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ ไป ไปทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เขาจะตื่น เชี่ยแม่งหนักอยู่นะ ถ้าเกิดเขามาเจอพี่ก็เลยบอกว่าอ๋อพี่คิดว่าเศษเหล็ก
เออ
ดูดิเนียนเลยป่ะเข้าอาร์ม
ไม่เป็นไรไม่ต้องทับก็ได้
เข้าอาร์มออกอ่ะ
ไม่ต้องทับก็ได้
จะมาแกล้งแบบกระจอกกระจอก
แมงมุมพี่แมงมุมตัวเอฟเลย
ไหน ไหนแมงมุม
ตัวเอฟเลยเนี่ย
ไหน เชี่ยกูตกใจ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ไอ้หลังยังมาแกล้งแบบเด็กน้อย
ไอ้โยไม่แกล้งแล้วไอ้พี่แม่งตัวโคตรใหญ่เลยเมื่อกี้
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรา ไหน ออกมาดิ
มึงต้องเรียกมึงกลัวอะไรวะ
ไป พอแล้วเดี๋ยวเขาไม่เห็น
เราก็ไม่เห็นไงก็แกล้งเพื่อไม่ให้เห็นน่ะแล้วค่อยเฉลยทุกคนดู นี่ครับ นี่นะซ่อนประมาณนี้ไอ้ลัง
ว่า
พี่จะให้เองอ่ะถือโกโปรไปไหนเนี่ย
ดูตัวเฮีย
ไปไป
ตัวเฮียจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
ไปไปลงไปหามันเลยลงไปลงไป
ไม่เป็นไรไปกลับ
ลงไป เอางี้ฟังฟังแผนนะ
อืม
พี่จะให้ถือโกโปรเข้าไปเนียนๆเราไปหาตีบอกว่าพี่ตีรถไฟฟ้าหายไปไหนอ่ะเข้าใจปะเฮ้ยไปทุกคนไป
โอเค ได้
รีบไปเซตฉากก่อนรีบไปเซตให้แบบหลบกล้องให้ดีๆไปไป
พี่ตี
อะไร
รถไฟฟ้าหายไปไหนอะพี่
รถไฟที่อะไร
รถไฟฟ้าผมอะ
ก็วางอยู่นั่นไง
ใช่เหรอไม่เห็นมีเมื่อวานพี่นอนตีอะไรเนี่ย
ตีสี่ตีห้าทำไม
รถไฟฟ้าหายพี่
รถไฟฟ้าอะไรลูกไฟฟ้าก็วางอยู่นั่นไงไม่เห็นเหรอตามบอดแล้วล่ะ
พี่ก็ไปดูดิไม่อยู่เลย
แป๊บนึงเอาน้ำก่อน
เชื่อผมดิ พี่ลองไปดูพี่ลองไปดูเองเว้ย
แล้วน้ำกูใครเขาเอาไปกินหมดละ
นี่ไงย่าเขาออกมาเนี่ย พี่ต้องไปดูเอง
ทำไมก็วางอยู่นั่นไงล่ะมึงอะไรเนี่ย
พี่ไปดูดิ พี่ลองไปดู มันไม่อยู่จริงๆเว้ยพี่ เดี๋ยวผมพาไปดู น่ะหายไปไหนก็ไม่รู้น่ะ
เอาแล้วใครเอาไปไหนอ่ะ
ใช่เนี่ยพี่ก็เห็นเมื่อวานที่เรานั่งกินหัวมันจอดตรงนี้ปะ
ใช่ผมยังไม่ได้ลื้อไปไหนเลยพี่ตอนแรกผมเอาวางไว้นี่
พี่ก็ว่าเอ้าไอ้หลังไอ้ตีไม่ถ่ายคลิปรถเหรอวันนี้เอารถไปเก็บหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วผมจะถ่ายคอนเทนต์น่ะจริงๆพูดจริงๆนะสาระ
เออก็นั่นแหละพี่คิดว่าตีจะถ่ายไงเห็นว่าตีจะถ่ายแล้ว
แล้วทำไมมันหายไปแล้วใครก็ถอดแบตถอดอะไรออกอ่ะ
มันโคมันหายหมดเลยเหรอใช่ไหม
ตอนแรกมันเสียบอยู่ด้วยกันหมดเลยพี่
เอาชิบหายไอ้หลัง มีก็ไอ้หลังมันตื่นเช้ามึงเห็นไหมตอน
ผมนอนต่อเพราะผมต้องไปช่วยย่าแล้วผมก็กลับมานอนต่อเพราะผมเพลีย
มีมีกล้องมีกล้องไหมเนี่ย
อะไรวะ ไม่มีกล้องพี่ไม่มีกล้องบ้านผมไม่มีกล้อง ตอนแรกวางไว้อยู่นี่นะตั้งแต่คลิปที่แล้วอ่ะที่ทำอ่ะ
ใช่
เออก็ก็ว่าเห็นอยู่
มันก็วางไว้ตรงเนี้ย มันติดแบบ
เอ้าคิดพี่คิดว่าตีเอาไปเก็บไว้ไหนหรือเปล่า
ผมไม่ได้เก็บเลยพี่ผมเอาวางไว้นี่เพื่อที่จะทำต่อวันนี้
หายใครแกล้งหรือเปล่าเราลงคลิปไปแล้วเขามาแกล้งปะวะ
โอ้โหมันก็เกินไปเข้ามาถึงบ้านเลยเหรอ
มันจะเข้าไปได้ไงหมาเต็มบ้าน
จะบอก ย่าเอา เข้ามาทางอื่นหรือเปล่า
โอ้โห
เชื่อละเท่าไหร่นะคันนั้นน่ะ
ไม่ได้อะ
สามสี่พันน่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าผมจะทำเป็น story ให้คนดูไง ทำแบบทำให้คนดูเขาดูอ่ะ
หายละ
ชิบหายแล้วไงล่ะ
ก็คือวันนี้ว่าจะถ่ายต่อแต่เพิ่งกินข้าวเสร็จไง
เดี๋ยวละไอ้ปาล์มรู้ไหมอ่ะ เมื่อคืนใครนอนใคร
ก็คือน่ะผมนั่งเล่นไก่ปาล์มนี่รถผมก็จอดอยู่นี่แล้วผมก็เข้านอนไก่ปาล์ม
เออพี่ก็เห็นอยู่
ผมไปนอนตอนห้าทุ่มยังได้อยู่
เชียละ
แต่ตอนนั้นยังอยู่อยู่เลย
แล้วใครเอาเข้าไปไหนอ่ะ ไม่เอาไปอ่ะมันถ้าเกิดมันเอาไปจริงมันน่าจะเอาไปทั้งหมดเลยแต่มันเอาถอดถอดแบตออกเพื่ออะไร
แล้วตัวไหนแพงไอ้ตัวไหนแพงสุด
มันก็คงมีแหละ
มันไอ้พวกเนี้ยมันสำคัญกว่า
เอาแล้วมัน
แล้วมันเอาผมก็งงว่าเอาเอามันเอาโคมมาทำไม
เออนั่นดิ
มันก็คงจะอยากได้โครงแหละแต่แบบไม่อยากได้แบบง่าย
โคมันหายากปะ
มันก็หามันก็
มันก็หาไม่ทันหรอกพี่
หาไม่ยากหรอกพี่แต่ว่า มันทำทำไมมันต้องถอดออกด้วยผมไม่เข้าใจ
งั้นแสดงว่ามันแกล้งชัวร์มันจงใจ
โอ้ เนี่ยดูดิแล้วมันถอดกองเอาไว้เนี่ย เนี่ยสายบงสายแบตถอดทิ้งหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กล่องอะไรถอดหมดเลย
ภาพ โอ้
ตายแล้วลองหาดูดิ แต่มันก็คันใหญ่นะเว้ยมันก็ต้องเห็นดิ
ใช่
เหี้ยเอาไงดีอะ
ถ้าเกิดใครเอาไปก็ต้องรู้ดิคนเข้าคนแปลกหน้าเข้ามาบ้านหมาก็ต้องเห่าแล้ว จริงๆ แล้วมันหายไปไหนแค่นั้นเอง
เมื่อเช้าที่ผมนอนต่อแล้วตอนผมนอนมันไม่มีใครอยู่
ก็รู้ไม่มีใครอยู่แต่ถ้าเกิดคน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 นอกเข้ามาหมามันก็ต้องเห่ากูก็ต้องตื่นอ่ะ
มาละ
เออ
เอาละ
กูจะถ่ายอะไรวันนี้
เนี่ยรถคันพวกนี้ก็อยู่ครบ
ใช่นะเสียกุญแจก็เสียบไปด้วย
เดี๋ยวกุญแจก็เสียบมันไม่เอาไป
เออ
ทำไมไม่เอาคันนั้นไปเลย
นั่นดิ ไอ้ปาล์มแกล้งหรือเปล่า
เมื่อคืนผมมานอนพ่อยปาล์มตอนนี้มันยังไม่ตื่นเลย
เออว่ะ ไอ้หลังมึงแดกรถเข้าไปหรือเปล่า
ฮะ ผมไม่ได้อยากกินขนาดนั้น
ต้องไปถามย่า
โอ้โหพี่ไม่ตลกโอ้โหผมอยากจะใครเอาไปเนี่ยเล่นอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
ต้องถามย่าไหมใครใครย่าน่าจะตื่นย่าเข้าไปขายผักกลับมา
ไม่ได้เล่น ย่าไปขายผัก
ใช่ โอ้โหยากเขาจะทำทำไม
พี่ว่า เอ้าแสดงว่าตอนที่ขายผักไม่มีใครอยู่บ้านเลยดิ
ก็ผมว่าล่ะ
เออพี่ว่าแม่งช่วงนั้น
ผมตื่นอีกทีก็นานอยู่อะ
พี่ว่ามันอาจจะคิดว่าโครงแพงหรือเปล่าพวกเด็กอ่ะ
โอ้โห มันก็เกินไปเล่นอะไรกัน เนี่ย
หาดูดิ
เนี่ยโพไอ้ตัวเอ็นน่ะมันยังแพงยังมียังแพงอยู่ทำไมไม่เอาไปน่ะมีเครื่องด้วยเหรอ
มันคงไม่อยากได้มันอยากขับรถไฟฟ้า
แม่งแล้วมัน
หรือว่าหรือว่าเกมเก็บไปเก็บไว้ให้หรือเปล่า
เขาคงกลัว
ไอ้เจมันไม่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 ยุ่งของผมหรอกพี่ มันไม่ไม่มายุ่งตรงนี้หรอก
เดี๋ยวดูพี่ไปถามเดี๋ยวพี่ลองไปถามมาดู
แม่งข่าวไปอ่ะ
เออแม่งโคตรมึนอ่ะ
ผมงงมากเลยอ่ะ แจ้งตำรวจไว้ก่อนดีกว่ามั้ง เดี๋ยวผมแจ้งตำรวจไว้ก่อนดีกว่าพี่
เฮ้ยจริงเหรอ พี่ตีแจ้งตำรวจแล้ว พี่ตีแจ้งตำรวจ
ใช่หรอ เชื่อมึงห้ามมันดิไปห้ามก่อน
พี่เสือ เอเบอร์ตำรวจเบอร์อะไรนะ
หนึ่งแปดเก้าเก้าพี่
หนึ่งเก้าหนึ่งวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่ง
ใช่ใช่ทำไมอ่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งพี่
โทรโทรโทรแจ้งไว้ก่อนเราแบบ
โอ้ยอย่าเพิ่งแจ้งเลยเดี๋ยว
ไม่พี่อย่าเพิ่งโทรเลย
มัน
แบบบันทึกไว้ก่อนอะไรเงี้ยเผื่อ
มันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้
บันทึกไว้ก่อนไงเผื่อแบบใครซื้อต่ออะไรไปจะได้รู้ว่าเป็นของของโจรอะไรอย่างงี้
โอ้ยอย่าเพิ่งแจ้งเลยมันเดี๋ยวเรื่องใหญ่อะดิเราลองหาดูก่อนไหมในบ้านอ่ะ
เรามันจะหาตรงไหนอะ
มันอาจจะอยู่ในบ้านแบบมีคนถ่ายคลิปแกล้งอะไรอย่างงี้ก็ได้
ใคร
แบบตั้งกล้องแกล้งให้แถวนี้ดูดินางมองหาไปเลย
ใครเขาจะมาตั้งกล้องบนหลังคาหลัง
ก็
บ้าเปล่า
ลงทุนไง
เนี่ยมันหายไปอ่ะพี่แล้วแบบว่า มันมันน่าสงสัยตรงที่ว่ามันไม่ยกไปหมดไง น้องแค่โครงไปทำไม แจ้งไว้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งแจ้งเลยอย่าเพิ่งแจ้งเลยใช่ป่ะ
ผมอะ
มันพี่กลัวเป็นเรื่องใหญ่ไง
ไม่แต่ของมันหายพี่ของผมต้องทำงานไง
อุ้ย
แจ้งไว้ก่อนมันก็ดีกว่าเผื่อแบบว่าเผื่อมีคนมาซื้อต่อคนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถ้าแจ้งเราต้องไปโรงพัก
ก็โทรแบบลงบันทึกไว้ก่อน
นั่นแหละเราต้องไปเซ็นที่โรงพักนะโทรไม่ได้
มึงก็ไปก่อนปะ
เอารถไหนไป
เนี่ยตู้
งั้นเดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงพี่เปลี่ยนชุดมันดีๆก่อน
ได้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 
หลังเปลี่ยนชุดด้วยมันจะไปด้วยไหมเนี่ย
ไปครับ
เออ
แม่งเอ้ย
เจ้าพี่เป็นเรื่องใหญ่เลย ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เลย
เอาไงดี
หายเลย แล้วกูจะทำงานได้เนี่ยแล้วเหลือกล่องให้กูจะเสียบกับอะไรอ่ะ
เฮีย
พี่ว่าต้องเฉลย ไอ้หลัง
เราต้องเฉลยอะไร
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเขาแจ้งตำรวจเองโดนด้วยนะเว้ย
ไปเฉลยเถอะ
ข้อหาสมรู้ร่วมคิด อ๋อ
เสียบกับอะไรอ่ะ จบหมด
เอาถ่าย โหทุกคน ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
เฮ้ย
โอ้ยสภาพ เขาเขาเปื้อน
ไม่เป็นไรพี่ไอ้เพื่อนมันไม่เป็นไร
เป่าเบาได้น้องเป่าได้
ไปไป
เราบอกว่าไงดีเราบอกเราไปเจอที่ไหนบอกว่า
เราบอกว่าผมไปเจอหลังบ้านนะพี่เหี้ย
บอกว่า บอกว่าไอ้นุ้ยคาบมา
<laughs> มันข้ามไม่ได้
ไอ้ไอ้นุ้ยคาบมาไอ้นุ้ยคาบมา
เราบอกว่ามีน่าจะมีคนขโมยไปไว้หลังบ้านนะพี่ไปไกลไปเอ้ยในป่าป่าไอ้นี่ป่า
เออ ไป
ป่าข้างหลังมันจะเป็นป่าไผ่อะ
ไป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 
เดี๋ยวผมพูดเดี๋ยวผมพูด
แม่
ตีใช่ไหมเนี่ย
เออใช่ไปอยู่นั่นได้
ผมไปเจอที่ป่าไผ่มาพี่ผมลงไปหาป่าไผ่เมื่อ
แล้ว
ไอ้
กี้
มึงถ่ายอะไร
นุ้ยคาบไปหรือเปล่า
แล้วถ่ายอะไร แล้วถ่ายอะไรกัน
ไม่ ไม่มีไร
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีไร
กูว่าแล้วต้องเล่นแบบนี้
ถ่ายเฉยไม่มีไร
โอ้โหดูแล้วถอดไปหมดเลย
เออ ไอ้นุ้ยคาบไป
หืม มันใช่หมาด้วยวะถ้าเกิดมันฆ่าไปอ่ะโอ้โหดูไปเล่นกันว่าแล้วแปลกๆทำไมทำไมเอาเอาแต่โครงไปวะทำไมของสำคัญสำคัญไม่เอาไปวะ
เออ เอาแต่นี่กูมันพังไง
โอ้โห
ไอ้กูมันพังอันนี้มันได้อยู่มันยกได้ ก็นั่นแหละไป ไปดิคนเป็นคนแกล้งเนี่ยไป
อ่ะเราเราเริ่มมือกันไหมอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ถ่ายให้อ่ะไปไปขอโทษพี่เขา
ผมเริ่มมือกันนะครับพี่ ขอโทษครับผมเริ่มมือกันนะครับ
อะไรแม่งเลยไอ้เหี้ยกูแจ้งตำรวจแม่ง
ไม่ที่พี่ทำอ่ะคือพี่โดนไง
โดนอะไร
โดนแกล้งไอ้คลิปที่แล้วที่ตีลงอ่ะ
อ๋อ <laughs> กูว่าแล้ว
เออคนดูคนดูไปไล่ดูเลยนะ
คือเอาคืนมางั้นโอ้โห
เออเอาคืน
งงเลยหลังเดินมาบอกพี่ รถหายไปไหนมันจะหายได้ยังไงก็ทิ้งไว้วางไว้อย่างนี้ทุกวัน ใครเขาจะมาเอาไปแล้วของแบบอายุยะเต็มไปหมดเลยใครจะมายกไป
ดูทุกคน
โอ้โห
กล้องกล้อง GoPro อย่างหล่อเลยทำไมกล้อง GoPro หน้าเนียนด้วย
ใช่เหรอ
เออมันทำไม่ได้ ดูดิ
ไม่ต้องเลยพี่ไม่ต้องมานี้เลย
เออโอเคก็นะครับเป็นธรรมดาแกล้งมาก็ต้องแกล้งกลับแค่นั้นแหละ
ได้ได้
พักกูโดนแกล้งต่อ
ได้
นู่นน่ะกล้องเนี่ยพี่ซ่อนกล้องใหญ่ไว้ข้างหลังไอ้เครื่องนั้นอีกอีกอันหนึ่ง
โหดูดิแสดงว่าเอาเข้าป่าลึกแน่เลยอ่ะใบบงใบไม้อ่ะ
ใช่ แล้วตีไม่ไปหาไงพี่ก็เลยไปเอามาให้เดี๋ยวไม่
แล้วผมจะรู้เหรอพี่เอาไปไว้ไหน
ไม่จะแจ้งตำรวจ
ไม่เอาไปวางไว้หลังบ้านแล้วก็ฝากตัวเหี้ยเอาไปต่อ
โอ้โห
นั่นน่ะกล้องใหญ่พี่ตั้งไว้ข้างหลังนู่นน่ะเห็นไหมหัวหัวนิดนึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแค่นี้ก็มองไม่เห็นแม่ง
โอเคทุกคนก็นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแกล้งนั่นแหละเป็นคลิปแกล้งไม่ไม่หายไปไหนหรอกเพราะว่า
ตกใจหมด
หมาบ้านเราดุใครที่คิดจะเข้ามาก็คือแม่งโดนอ่ะบอกเลยโดนเล่น
อืม ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดกล้องละวันเนี้ย
ไม่ต้องติด
ติดกล้องเลยเหรอ
เออติดกล้องเลย
ไม่หาแล้วแกล้งยากละ
ไม่ต้องติดไม่ต้องติด
เอ้ยหลังเคลียร์กับตีแล้วกันเดี๋ยวพี่
ติดกล้องเลย
ไปละเคลียร์ด้วยนะ
อ้าว
มึงไอ้หลัง ตัวดีสัตว์
โอเคครับทุกคนนะครับใครอยากให้แกล้งอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไปแล้วบ๊ายบายนะครับตอนนี้ตัวใครตัวมัน